สาระเร็ว channel ครับ วันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ การพบเจอ ทองคำนะครับในนาฬิกาก๊อปนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของแอดมินเองนะครับ เมื่อประมาณไม่กี่วันที่ผ่านมานะแอดได้ไปเดินตลาดนัดนะครับ แล้วก็ได้ไปเจอนาฬิกา Rolex ก๊อปมาเรือนหนึ่งนะ ก๊อปตัวนี้นะครับเป็นก๊อปประมาณก๊อปบีนะเป็นตัวเรือนสแตนเลสนะครับ สายก็เป็นสายปลอมๆนะ เครื่องก็เป็นเครื่องจีนนะครับ แล้วทีเนี้ยแอดก็ได้ซื้อมานะซื้อมาแล้วก็ เอามาตรวจเช็คนะครับ เนื่องจากว่าแอดเห็นว่า ลักษณะ ขอบของเขานี่มีความน่าสนใจนะครับ แต่ขอบ bezel นะครับเป็นการ เหมือนสั่งทำพิเศษนะครับ แล้วก็มีพลอยนะครับพลอยก็ไม่ใช่ไม่ใช่เพชรนะเป็นพลอยพลอย พลอยเทียมประมาณนั้นนะครับ แอดสังเกตดูว่าเออมีโอกาสที่มันอาจจะ เป็นทองก็ได้นะครับ ก็เลยซื้อมาในราคาไม่กี่ร้อยบาทนะครับ แล้วทีเนี้ยนะหลังจากนั้นแอดก็ได้เอามาเช็คดูนะครับ แกะออกมาเช็คดู ก็อย่างที่เห็นตามภาพนะครับ ก็เราจะเห็นว่า หลังจากที่ test กับ กดแล้วก็ เป็นทองนะครับ ขอบเขาจะเป็นทองนะ ทองคำแท้นะครับ หลังจากนั้นนะแอดก็ได้ เอาเอาไป ชั่งน้ำหนักก็ได้ประมาณ ห้าจุดห้า กรัมนะครับ ยังไม่หักพลอยนะครับ แล้วก็เอาไปยิงเลเซอร์ดูนะครับ ก็ปรากฏออกมาว่าเป็น ทองคำ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือประมาณ สิบสี่เค นะ อันนี้แอดก็เอามาแชร์ประสบการณ์นะครับ ว่าบางทีนะ นาฬิกาที่เป็นนาฬิกาปลอมนะครับ เรามองว่าอาจจะไม่ใช่ของแท้ แต่บางทีนะครับ เราอาจจะได้ทองคำแท้เหมือนที่แอดได้มาก็ได้นะครับ อันนี้แอดก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านได้ พิจารณาดูนะครับ เวลาไปเจอตามตลาด ตามตลาดนัดหรือว่าร้านรับซื้อของเก่านะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับที่แอดเอามาแชร์ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับ วิชาความรู้นี้ไม่มีการสอนกันได้ง่ายๆนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสาระเร็วของเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเจออะไรดีๆแอดจะมาแนะนำทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ